สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ นักเรียนคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ครูสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องการหารทศนิยมกับจำนวนนับไปแล้วนะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วน แล้วก็ในวันนี้นะคะนักเรียน ครูก็จะทบทวนนักเรียนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทบทวนในเรื่อง การหารทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับจำนวนนับค่ะนักเรียน โดยใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วน เพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้มากขึ้นนะคะ ถ้าหากนักเรียนพร้อมแล้ว งั้นเรามาเริ่มเรียนพร้อมกันได้เลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งพร้อมกันนะคะ ในตัวอย่างที่หนึ่งค่ะนักเรียนจากโจทย์ สองจุดเจ็ด หารด้วย สาม เท่ากับเท่าไหร่นะคะนักเรียน จากโจทย์นักเรียนจะเห็นว่าตัวตั้งนะคะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ แล้วก็ตัวหารจะเป็นจำนวนนับนะคะ วิธีทำค่ะ นักเรียนก็ลอกโจทย์ลงมานะคะ สองจุดเจ็ด หารด้วย สาม ค่ะนักเรียน เท่ากับ เครื่องหมายเท่ากับแสดงความเท่ากันของ ตัวเลขทั้งสองฝั่งนะคะ สองจุดเจ็ด เราจะเปลี่ยนเป็นเศษส่วนนะคะนักเรียน ซึ่งนักเรียนก็ต้องคิดว่า สองจุดเจ็ด เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ถ้าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งการเขียนเป็นเศษส่วนเราจะมีตัวส่วนเท่ากับเท่าไหร่คะ ตัวส่วนเท่ากับ สิบ นะคะนักเรียน ถ้าหนึ่งตำแหน่ง ดังนั้นแล้ว สองจุดเจ็ด เปลี่ยนเป็นเศษส่วนก็ได้เศษ ยี่สิบเจ็ด ส่วน สิบ ค่ะ แล้วก็เครื่องหมายหารนักเรียนก็ลอกลงมานะคะ หารด้วย สาม ตัว สาม นี้นะคะนักเรียนเมื่อเปลี่ยนเป็นเศษส่วนจะได้เท่ากับเศษ สาม ส่วน หนึ่ง นะคะนักเรียน และบรรทัดต่อมานะคะ เราก็จะใช้ความรู้เรื่องการหารเศษส่วนค่ะนักเรียน ความรู้เรื่องการหารเศษส่วนก็คือ ตัวตั้งเราจะเขียนเหมือนเดิมค่ะ เป็นเศษ ยี่สิบเจ็ด ส่วน สิบ เครื่องหมายหารเราจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ คูณด้วยส่วนกลับ นะคะ ส่วนกลับของ เศษส่วนนั้น เศษ สาม ส่วน หนึ่ง ส่วนกลับของเศษ สาม ส่วน หนึ่ง ก็คือเศษ หนึ่ง ส่วน สาม ค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนคูณได้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ความรู้ ในเรื่องการตัดทอนเข้ามาช่วยค่ะ นักเรียนก็ต้องดูนะคะว่ามีจำนวนใด ที่สามารถตัดทอนกันได้ แต่นักเรียนอย่าลืมนะคะ ว่าเราจะจับตัวเศษหนึ่งตัว แล้วก็ตัวส่วนหนึ่งตัวนะคะ เป็นการจับคู่กัน นักเรียนก็จะเห็นว่า เลข ยี่สิบเจ็ด กับเลข สาม สามารถตัดทอนได้ค่ะ นั่นก็คือใช้สูตรคูณแม่ สาม ค่ะนักเรียน สาม ไปตัดกับ สาม ก็ได้เท่ากับ หนึ่ง แล้วก็ สาม ไปหาร ยี่สิบเจ็ด ก็ได้เท่ากับ เก้า ค่ะนักเรียน และเมื่อนักเรียนดูแล้วนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะตัดทอนได้อีกแล้ว นักเรียนก็นำตัวเศษคูณกับตัวเศษ นั่นก็คือเลข เก้า คูณกับเลข หนึ่ง ก็ได้เท่ากับ เลข เก้า นะคะ ตัวเศษ แล้วก็ตัวส่วนจะเหลือเลข สิบ คูณกับเลข หนึ่ง สิบ คูณ หนึ่ง ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ สิบ นะคะนักเรียน เราก็จะได้คำตอบเศษ เก้า ส่วน สิบ มาแล้วค่ะ ซึ่งเศษ เก้า ส่วน สิบ นักเรียนอย่าลืมนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องทศนิยมใช่ไหมคะ เศษ เก้า ส่วน สิบ ส่วนเป็น สิบ เราสามารถที่จะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ นั่นก็คือทศนิยมกี่ตำแหน่งคะส่วน สิบ หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ ดังนั้นแล้วเศษ เก้า ส่วน สิบ เราก็เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้เป็น ศูนย์จุดเก้า ค่ะนักเรียน คำตอบของข้อนี้ค่ะ สองจุดเจ็ด หารด้วย สาม มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า นะคะ สำหรับตัวอย่างที่สองนะคะ นักเรียนพร้อมกันแล้วยังคะ ในตัวอย่างที่สองนะคะ นักเรียนมาดูโจทย์พร้อมกันค่ะ หนึ่งจุดหก หารด้วยสอง เท่ากับเท่าไหร่นะคะ นักเรียน วิธีทำค่ะ ขั้นแรกเราต้องเขียนคำตอบมาก่อนนะคะ หนึ่งจุดหก หารด้วยสอง เท่ากับเราจะเปลี่ยน หนึ่งจุดหก กับ สอง นะคะ ให้อยู่ในรูปเศษส่วน เพราะเราเรียนโดยการใช้สัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนนะคะ ในวันนี้ นักเรียนมาช่วยครูในการเปลี่ยนค่ะ หนึ่งจุดหก เปลี่ยนเป็นเศษส่วน เราต้องรู้ว่า หนึ่งจุดหก เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ถ้าหากทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง การเปลี่ยนเป็นเศษส่วนจะมีตัวส่วนเท่ากับ สิบ นะคะ ดังนั้นตัวเศษของเรามีเลขหนึ่งกับเลขหก นักเรียนก็เขียนเป็น สิบหก ได้เลยนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ นักเรียน หนึ่งจุดหก สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้เท่ากับเศษ สิบหก ส่วน สิบ ค่ะ แล้วก็เครื่องหมายหารนักเรียนก็เขียนลงมานะคะ หารด้วยเลขสอง เลขสองเป็นจำนวนนับ แต่เมื่อเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็จะได้เศษสองส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าหากนักเรียนไม่แน่ใจนะคะว่ามีค่าเท่ากับเศษสองส่วนหนึ่งจริงไหม ก็ให้นักเรียนไปทำวิธีการตั้งหารก็ได้นะคะ นักเรียนก็นำเลขสองเป็นตัวตั้ง แล้วก็เลขหนึ่งไปหาร นักเรียนจะเห็นว่าหนึ่งไปหารสองมีค่าเท่ากับสองนะคะ และเมื่อได้บรรทัดที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะนักเรียน ในบรรทัดที่สองค่ะ เราจะใช้ความรู้เรื่องการคูณเศษส่วนนะคะ ตัวตั้งค่ะ เราจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ เราจะเขียนเป็นเศษสิบหกส่วนสิบ เครื่องหมายหารค่ะ เราจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ คูณด้วยส่วนกลับของเศษส่วนนั้นค่ะนักเรียน ส่วนกลับของเศษสองส่วนหนึ่งก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ และนักเรียนก็ลองจับคู่ดูนะคะว่าเราสามารถจับคู่ตัวไหนได้บ้าง เพื่อที่จะใช้ความรู้เรื่องการตัดทอนเข้ามาช่วย แต่ครูให้ข้อสังเกตนักเรียนนะคะว่าการที่เราจะได้คำตอบ แล้วก็สามารถตอบในรูปทศนิยมนั้น นักเรียนจะต้องมองตัวเลขนะคะว่าเราสามารถที่จะตัดตัดทอนตัวเลขใด แต่ถ้าหากมีเลขสิบ เลขหนึ่งร้อย เลขหนึ่งพันอยู่ เราจะคงไว้นะคะ เพื่ออะไรคะนักเรียน เพื่อจะได้สะดวกต่อการตอบของเราค่ะ เมื่อนักเรียนดูนะคะ นักเรียนบางคนอาจจะคิดว่าเลขสิบหกกับเลขสิบสามารถตัดทอนได้ แล้วก็เลขสิบหกกับเลขสองก็สามารถตัดทอนได้ แต่ครูบอกข้อสังเกตนักเรียนแล้วนะคะว่าถ้าหากมีเลขสิบเป็นตัวส่วนนะคะ ก็ให้นักเรียนคงเอาไว้เพื่อความสะดวกในการเปลี่ยนเป็นทศนิยมของเรานะคะ ดังนั้นเราก็จะเลือกคู่เลขสองกับเลขสิบหก โดยใช้สูตรคูณแม่สองนะคะ สองไปหารสองได้เท่ากับหนึ่ง แล้วก็สองไปหารสิบหกมีค่าเท่ากับแปด ตัวเศษของเราก็จะเหลือเลขแปดคูณเลขหนึ่งก็มีค่าเท่ากับแปดค่ะ แล้วตัวส่วนค่ะ ก็เหลือเลขสิบคูณเลขหนึ่งก็มีค่าเท่ากับสิบ ดังนั้นเศษส่วนของเราที่ เป็นคำตอบณตอนนี้ก็คือเศษแปดส่วนสิบนะคะ ซึ่งเศษแปดส่วนสิบเราก็สามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปทศนิยม โดยเราก็ต้องรู้นะคะว่าส่วนสิบนั่นคือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ ดังนั้นแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดแปด ได้นะคะ คำตอบในข้อนี้ค่ะนักเรียนก็จะได้ หนึ่งจุดหก หารด้วยสอง เท่ากับ ศูนย์จุดแปด นะคะ นักเรียนคะสำหรับตัวอย่างที่สามนะคะ นักเรียนพร้อมไหมคะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูตัวอย่างที่สามพร้อมครูนะคะ จากโจทย์ค่ะนักเรียนจะเห็นว่า สิบสี่จุดสี่ หารด้วยสี่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีทำนะคะนักเรียน นักเรียนขั้นตอนแรกเราก็ต้องลอกโจทย์นะคะ เมื่อลอกโจทย์เสร็จแล้วค่ะ นักเรียนเราต้องเปลี่ยน สิบสี่จุดสี่ กับเลขสี่ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ เรามาเปลี่ยนตัวตั้งก่อนค่ะ สิบสี่จุดสี่ นักเรียนต้องทราบนะคะว่าเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่งตำแหน่งนะคะนักเรียน ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเมื่อเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษส่วน จะมีตัวส่วน เท่ากับ สิบ นะคะ ก็จะได้เศษหนึ่งร้อยสิบสี่หารด้วยสิบ แล้วก็เครื่องหมายหารเราก็เขียนเหมือนเดิมก่อนนะคะนักเรียน หารด้วย เลขสี่เป็นจำนวนนับ เมื่อเขียนเป็นเศษส่วนก็ได้เศษสี่ส่วนหนึ่งค่ะ ในบรรทัดที่หนึ่งเราทำวิธีการเปลี่ยนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนเรียบร้อยแล้วนะคะ ในบรรทัดต่อมาค่ะ บรรทัดที่สองค่ะนักเรียน บรรทัดที่สองเราจะใช้ความรู้เรื่องการหารเศษส่วนนะคะ ซึ่งเราจะ ได้ดังนี้นะคะนักเรียน เศษหนึ่งร้อยสี่สิบสี่หารด้วยสิบเราเขียนเหมือนเดิมค่ะ แต่เครื่องหมายหารเราจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ คูณด้วยส่วนกลับของเศษสี่ส่วนหนึ่งนั่นก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ แล้วนักเรียนก็ดูนะคะว่าเราจะสามารถตัดทอนตัวเลขคู่ไหนได้บ้างนะคะ แต่ข้อสังเกตก็คือเหมือนเดิมนะคะนักเรียน ถ้าหากมีเลขสิบนะคะ นักเรียนก็ต้องคงไว้นะคะ ถ้าตัวส่วนนะคะนักเรียนเพื่อง่ายในการเปลี่ยนเป็นทศนิยมค่ะ นักเรียนก็จะเห็นว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่กับเลขสี่สามารถที่จะตัดทอนได้ใช่ไหมคะ เราใช้สูตรคูณแม่สี่นะคะนักเรียน สี่มาหารสี่ได้เท่ากับหนึ่ง แล้วสี่ไปหารหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ นักเรียนสามารถหารทีละตัวได้นะคะ สี่หารหนึ่งไม่ได้ ก็จะกลายเป็นสี่หารสิบสี่ สี่คูณอะไรได้สิบสี่ เลือกที่ใกล้เคียงก็คือสามนะคะ สี่ สาม สิบสอง ก็เหลือเศษสองเป็นยี่สิบสี่ สี่ เท่าไหร่ยี่สิบสี่คะ สี่ หก นะคะนักเรียน สี่ หก ยี่สิบสี่ ก็จะได้เป็น ณ ตอนนี้ตัวเศษของเราจะเหลือเลข สามสิบหก คูณหนึ่ง ได้สามสิบหกค่ะ แล้วตัวส่วนก็จะเหลือสิบคูณหนึ่ง ได้เท่ากับสิบ เศษส่วนของเราจะเป็นเศษสามสิบหกส่วนสิบ เท่ากับ สามจุดหก นะคะนักเรียน คำตอบของเรา สิบสี่จุดสี่ หารด้วยสี่ มีค่าเท่ากับ สามจุดหก นะคะ เราเรียนตัวอย่างทั้งหมดไปนะคะ นักเรียนในวันนี้กี่ตัวอย่างคะ สามตัวอย่างนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ในวันนี้ค่ะนักเรียน นักเรียนเรามาช่วยกันสรุป กันนะคะ วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการหารทศนิยมหนึ่งตำแหน่งและจำนวนนับไปนะคะ โดยเราเรียนโดยการใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วน นักเรียนจะเห็นว่า ในเรื่องนี้นะคะ เมื่อ เราเขียนทศนิยมและจำนวนนับ เป็นโจทย์นะคะ นักเรียนก็ต้องเปลี่ยนทศนิยมและจำนวนนับนั้นให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนนะคะ ดังเช่นตัวอย่างสามตัวอย่างที่ผ่านมา แล้วนักเรียนก็ทำวิธีการหาผลหารได้เลยนะคะ โดยขั้นตอนการหาผลหารเราก็จะต้องทำตัวตั้งให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารกลายเป็นเครื่องหมายคูณ คูณด้วยส่วนกลับของตัวหารนั้นนะคะ ตามหลักการหารเศษส่วนนะคะ นักเรียนที่เราได้เรียนไปแล้วในบทที่หนึ่งค่ะ แล้วเมื่อนักเรียน เปลี่ยนเรียบร้อยนะคะ นักเรียนก็ใช้ความรู้เรื่องการตัดทอนเข้ามาช่วยนะคะ ข้อสังเกตเช่นเดิมนะคะ ถ้าหากตัวส่วนมีเลขสิบนักเรียนต้องคงเอาไว้นะคะ นักเรียนก็ไปตัดทอนคู่อื่นได้เลยนะคะ และเมื่อเสร็จกระบวนการคิดคำนวณเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถตอบเป็นคำตอบได้ แต่อย่าลืมว่าการที่เราตอบเป็นคำตอบ เราต้องตอบให้อยู่ในรูปของทศนิยมเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะนักเรียน ครูก็คิดว่านักเรียนคงจะได้ความรู้เรื่องการหารทศนิยมหนึ่งตำแหน่งและจำนวนนับ โดยใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ครูก็มีการบ้านให้นักเรียนได้ฝึกทำเพียงแค่หนึ่งข้อค่ะนักเรียน ถ้าหากนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ งั้นเรามาทำการบ้านได้เลยค่ะ นักเรียนคะ การบ้านของครูนะคะ ครูจะให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะคะ ที่นักเรียนทำเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปในหน้า เจ็ดสิบแปด นะคะนักเรียน ซึ่งเมื่อนักเรียนเปิดไปนักเรียนก็จะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ เพราะว่าข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองนักเรียนได้ทำการบ้านไปแล้วค่ะ วันนี้ค่ะนักเรียน ครูจะให้นักเรียนทำข้อที่สามนะคะ โจทย์ก็จะเป็น สิบสี่ สิบเอ็ดจุดสี่ หารด้วยหกนะคะนักเรียน วิธีการทำก็ให้นักเรียนใช้ความรู้ เรื่องการใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมและเศษส่วน ที่ครูสอนในวันนี้เข้ามาช่วยนะคะ นักเรียนก็ลองตั้งใจนะคะในการทำการบ้านให้มากนะคะ แล้วก็ถ้าหากนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนใช้เวลาในการทำไม่นานค่ะ ได้เท่าไหร่นะคะ นักเรียนถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์นะคะ นักเรียนอาจจะสร้างเป็นอัลบั้มไว้นะคะ เพื่อรูปนั้นจะสามารถคงอยู่ได้นานนะคะ นักเรียน แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ และวันพรุ่งนี้ เราก็มาเจอกันใหม่นะคะ เป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวนักเรียนรอชมติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนไว้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย